สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสานบ่าย Kruchok ครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของการติดต่อสื่อสารขอพรจากพญานาคให้ทำแบบนี้ น้ำหนึ่งแก้วจุดธูป7 ดอกท่านผู้ฟังครับ เรื่องเครื่องบวงสรวงบูชาไม่เอา พญานาคว่าขายหน้าชาวต่างชาติต่างศาสนาเขา ทำให้พระพุทธศาสนามัวหมอง หม่อมฉันขอน้ำเปล่าสักถ้วยหนึ่งก็พอแล้ว ด้วยว่าน้ำนี้เป็นสภาวะของพวกนาคราช คือต้องอาศัยน้ำเป็นสื่อปัจจัย ถ้าใครผู้ใดมีจิตลำลึกถึงต้องการติดต่อด้วยกับหม่อมฉัน ขอให้ตั้งถ้วยน้ำขึ้น แล้วก็ลอยด้วยดอกมะลิหอม จุดธูป7 ดอก กล่าวอัญเชิญ ก็สามารถส่งกระแสจิตติดต่อกันได้ทันที เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับสามเณรทรัพย์ที่พญานาคทั้ง7เข้ามาพูดคุยด้วย พระวิปัสสนาผู้มีตาฌานหรือทิพจักษุรู้สึกประหลาดใจ ได้ไต่ถามทักทายในโดยไม่ผ่านทางร่างของสามเณรทรัพย์ ทั้ง7 องค์เป็นใครมาจากไหน และมีนามว่าอะไร ร่างทิพย์ที่มีกายสีน้ำเงินตอบไพเราะเปี่ยมเมตตาว่า หม่อมฉันมีนามว่าพญาสัตโธนาคราชเจ้า เป็นหัวหน้าหรือประธานหมู่คณะ องค์ถัดไปที่มีสีเขียวนิลก็คือพญาศรีละวุฒินาโค องค์สีเขียวอ่อนคือพญาหิริวุฒินาโค องค์สีเหลืองคือพญาโอตปะวุฒินาโค องค์สีชมพูคือพญาพหุสัจจะวุฒินาโค องค์สีแสดคือพญาจาคะวุฒินาโค องค์สีขาวคือพญาปัญญาเตชะวุฒินาโค มาจากสะอโนดาตในเทือกเขาหิมาลัย พระอินทาธิราชเจ้าบนสวรรค์ทรงมีบัญชาให้มาเฝ้ารักษาองค์พระธาตุพนม ด้วยว่าเทพยดาที่เคยรักษาที่นี่อยู่ก่อนมีนิสัยไม่ดี อาศัยอามิตรของชาวบ้านเครื่องสวง หมูเห็ดเป็ดไก่ เหล้ายาป่าปิ้งเป็นที่อับอายขายหน้าแก่คนต่างศาสนา ทำให้พระพุทธศาสนาหมอง หม่อมฉันจึงได้ขับไล่พวกเทวดาชั่วช้าเหล่านั้น ให้หนีไปแล้วเข้ามารักษาองค์พระธาตุพนมแทน พระวิปัสสนาธุระผู้มีทิพจักษุพอใจในคำตอบมากจึงออกจากญาณสมาธิ แล้วคลานเข้ามากระซิบหูท่านพ่อแล้วบอกว่า ลองสอบถามสามเณรทรัพย์ดังๆ เพื่อให้ได้ยินกันทั่วๆในหมู่ผู้เข้าสังเกตการในวันนั้นจำนวนมาก ท่านเป็นใครมาจากไหนมีนามว่าอะไร ปรากฏว่าสามเณรทรัพย์ที่ถูกประทับทรงตอบได้ถูกต้อง ตรงกับที่พระวิปัสสนาจารย์ ได้ไต่ถามทางตาในหรือทิพจักษุทุกประการ เป็นที่น่าพอใจของท่านพ่อมาก และเริ่มจะเชื่อบ้างแล้วจึงได้สอบถามต่อไปอีกว่า พระองค์เป็นพญานาคราช เจ้ามาปรากฏในที่นี้ไฉนจึงแปลงร่างเป็นเทพบุตรมา จะให้เชื่อได้อย่างไรว่าเป็นพญานาคราชจริง ร่างสามเณรที่ประทับทรงก็หัวเราะน้อยๆก่อนตอบอย่างไพเราะว่า ที่ไม่ปรากฏกายเป็นพญานาคมาก็เปรียบเสมือนคนเราได้เห็นผ้าขาดย่อมจะไม่สวยงาม อันว่าสภาพร่างกายของพญานาคนั้นย่อมจะเป็นที่น่าสะพรึงกลัว ไม่งามตาสำหรับมนุษย์มิใช่หรือท่านเจ้าคุณ ท่านพ่อพอใจในคำตอบอันคมคายนี้และได้ถามต่อไปว่า พระองค์เฝ้ารักษาองค์พระธาตุพนมนี้เฝ้าอย่างไร พญานาคราชตอบว่า หม่อมฉันพญาสัตโธนาคราชเจ้ารักษาองค์พระธาตุพนมด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ พญาศีล วุฒินาโคและพญาหิริวุฒินาโค รักษาด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ พญาโอตปะวุฒินาโคและพญาพหุสัจจะวุฒินาโค รักษาทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ พญาจาคะวุฒินาโคและพญาปัญญาเตชะวุฒินาโค รักษาด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ พระองค์ทรงอยู่กินหลับนอนอย่างไรท่านพ่อถามต่ออีก พวกหม่อมฉันมีทิพย์วิมานอยู่ใต้องค์พระธาตุนี้เอง จะเรียกว่าอยู่ใต้บาดาลก็ได้ เป็นทิพย์วิมานที่สวยงามมากมีสระน้ำมีดอกไม้มีภูเขาเงินภูเขาทอง ว่างๆนิมนต์ท่านเจ้าคุณลงไป ดูก็ได้ ผู้ไกล สมาธิจากสมถวิปัสสนาได้สมาธิแก่กล้า ดับภละแม้แต่5 นาที ก็จะสามารถเห็นพวกหม่อมฉันได้ทางฌาน ท่านเจ้าคุณก็ดับภละได้มิใช่หรือร่างทรงสามเณรตอบ ท่านพ่อถามต่อไปอีกว่า พระองค์จะให้หม่อมฉันเข้าใจว่าที่พระธาตุพนมนี้เป็นสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกากระนั้นหรือ ถูกต้องแล้ว เมื่อสร้างองค์พระธาตุพนมเสร็จ พญาทั้งห้านครผู้ได้สร้างได้กลับบ้านเมือง และพระมหากัสสปะเถระ เจ้าพร้อมด้วยพระอรหันต์ทั้ง500 องค์ ได้เสด็จกลับชมพูทวีปด้วยอธิษฐานจิตวิญญาณแล้ว พระอินทาธิราชเจ้าได้ทรงแต่งตั้งให้เทวดาที่มีชื่อเป็นหัวหน้าพากันอยู่ปกป้องรักษาองค์พระธาตุพนม พร้อมบริวารจำนวน 4,006 พระองค์ และมเหสักหลักเมืองอีก3 พระองค์ เมื่อที่ไหนมีเทพพยดามาสิงสถิตอยู่ ที่นั่นจะต้องมีสวรรค์วิมานสำหรับให้เทพพยดาอยู่เป็นธรรมดา เมื่อพวกหม่อมฉันมาถึงที่นี่เพื่อรับหน้าที่แทน ได้ขับเทพพยดาเหล่านั้นไปหมด สภาวะทิพย์หรือปราสาทวิมานสวรรค์ชั้นฟ้าของพวกเทพพยดา ก็สลายไปโดยอัตโนมัติ คือว่าสภาวะทิพย์ของเทพพยดาทั้งหลาย ย่อมเกิดขึ้นด้วยบุคลิก ไม่ใช่มีขึ้นอยู่ก่อนแล้วอย่างพวกหม่อมชั้นนี้ พอมาถึงที่นี่สภาวะทิพย์ด้วยบุญญฤทธิ์ ก็เนรมิตทิพย์วิมานใต้บาดาล อยู่ภายใต้องค์พระธาตุให้เลยทีเดียว พญาสัตโธนาคราชทรงใช้อธิบายผ่านร่างทรงท่านพ่อพอใจมากจึงถามต่อไปอีกว่า พระองค์เป็นพญานาคราชอยู่ในบาดาลหรือในใต้ดินหายใจได้อย่างไร ทารกในครรภ์มารดาหายใจได้ตัวด้วงในไม้หายใจได้ ไส้เดือนในดินหายใจได้อย่างไร หม่อมฉันก็หายใจได้อย่างนั้นจุดเดียวกัน ร่างทรงตอบท่านพ่อถามต่อไปว่า สามเณรทรัพย์ผู้นี้มีศีลบริสุทธิ์มีฌานสมาธิแก่กล้า ขณะเข้าฌานตรวจสอบในวันแรกได้พบพระองค์ที่ลานพระธาตุนั้น เหตุไฉนพระองค์จึงเข้าประทับทรงร่างสามเณร ผู้กำลังอยู่ในฌานได้หม่อมฉันสงสัย ผู้มีฌานแก่กล้ามีศีลบริสุทธิ์อย่างสามเณรน้อยรูปนี้ วิญญาณผีปีศาจเข้าสิงเข้าส่งไม่ได้หรอก แต่สำหรับวิญญาณชั้นสูงก็คือเทพพรหมแล้วล่ะก็ สามารถจะเข้าประทับทรงได้ด้วยเหตุสองประการก็คือ 1. เข้าเพราะมีกรรม พัวพันมาก่อนในอดีตชาติ 2. เพื่อเจตนาจะมาสร้างบุญสร้างกุศลผลบุญ ทำความดีไว้ในโลกมนุษย์หม่อมฉันเข้าประทับทรงสามเณรน้อยรูปนี้ ก็ด้วยเหตุประการหลังก็คือต้องการติดต่อกับท่านเจ้าคุณเพื่อแจ้งประสงค์ให้ทราบว่า พวกหม่อมฉันทั้งเจ็ดนี้นอกจากจะมีหน้าที่รักษาองค์พระธาตุแล้ว ยังมีจิตใจใคร่ที่จะช่วยบำบัดทุกข์ทั้งกายแล้วก็ทางใจ ให้แก่มนุษย์ทุกเพศทุกวัยไม่เลือกชาติไม่เลือกศาสนา ร่างทรงกล่าว พระองค์จะให้หม่อมฉันช่วยอะไรบ้าง ท่านพ่อถาม ท่านเจ้าคุณต้องเป็นประธาน ในการประทับทรงทุกครั้งไป ผู้ที่จะเป็นร่างทรงก็คือสามเณร หรือแม่ชีผู้มีศีลบริสุทธิ์เท่านั้นฆราวาสไม่เอา ประชาชนที่จะมาบำบัดทุกข์ทั้งกายและก็ใจนี้จะต้องทำบัญชีรายชื่อไว้เป็นหลักฐาน เหมือนทะเบียนประวัติคนไข้ตามโรงพยาบาล แล้วจากนั้นนำคนมีทุกข์ที่ได้ลงชื่อเรียงนามแล้ว มาให้หม่อมฉันตรวจสอบอาการดูว่า เขาเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรกันแน่ ถ้าเป็นโรคภัยไข้เจ็บทางกาย ก็จะได้สั่งยาให้กินเช่นยาไทยยาจิตยาฝรั่ง หรือสมุนไพรที่มีอยู่ตาม สวนไร่นา แต่ถ้าเป็นประเภทโรคจิตฟั่นเฟือง ซึมเศร้า เป็นบ้าใบ้เสียจริตมึนงงหลงไหล หวาดกลัวร้องไห้หัวเราะใจคอหงุดหงิดจิตไม่เที่ยง ฝันร้ายนอนสะดุ้งคิดมาก ปวดหัวมัวตานานๆต้องคุณผีคุณคนทำ ผีเข้าเจ้าสิงเป็นโรคลมต่างๆไข้หนาวหนาวร้อนร้อนเจ็บท้องเจ็บหน้าอกง่อยเสียเปียขาตามืด ปวดหลังปวดเอวสัตว์พิษกัดต่อยอะไรเหล่านี้ จะต้องรักษากันด้วยน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์และจิตอำนาจเทวฤทธิ์พญานาคกล่าว สาธุเป็นพระมหากรุณาของพระองค์ยิ่งล้นพ้น ที่ทรงมีจิตคิดเมตตาต่อมนุษย์ผู้มีทั้ง โทษทั้งทุกข์ในโลกนี้ หม่อมฉันพร้อมแล้วที่จะปฏิบัติตามประสงค์ทุกประการ ท่านพ่อกล่าวด้วยบังเอิญความเชื่อแน่วแน่แล้ว ว่าวิญญาณที่ประทับทรงร่างสามเณรทรัพย์นี้ คือพญานาคราชเจ้าผู้มีอิทธิฤทธิ์มีบารมีในสัมมาทิฏฐิ เป็นเทพเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ รับบัญชาการจากพระอินทาธิราช พระองค์ต้องการจะให้มีเครื่องเซ่นสรวงบูชาอะไรหรือเปล่า เครื่องสวงบูชาหรือเครื่องบวงสรวงต่างๆไม่เอา ขายหน้าชาวต่างชาติต่างศาสนาเขา ทำให้พระพุทธศาสนามัวหมอง หม่อมฉันขอน้ำเปล่าสักถ้วยหนึ่งก็พอแล้วด้วยว่าน้ำนี้เป็นสภาวะของพวกนาคราช คือต้องอาศัยน้ำเป็นสื่อปัจจัย ถ้าใครผู้ใดมีจิตรำลึกถึงต้องการจะติดต่อด้วยกับหม่อมฉัน ก็ขอให้ตั้ง ถ้วยน้ำขึ้นแล้วก็ลอยด้วยดอกมะลิหอมจุดธูป7 ดอก กล่าวอัญเชิญก็จะสามารถส่งกระแสจิตติดต่อกันได้ทันที พญาสัตโธนาคราชกล่าว ทีนี้ค้นเหตุความเป็นแรกเริ่มที่จะจัดให้มีการประทับทรง พญานาคทั้ง7 องค์ขึ้นที่วัดพระธาตุพนม ตั้งแต่ปี 2500 เป็นต้นมา ท่านพ่อพระธรรมราชานุวัตร ได้กล่าวอยู่เสมอว่าพระมหาเจดีย์พระธาตุพนมอันศักดิ์สิทธิ์ เก่าแก่อายุ 2,500 ปีองค์นี้ เป็นที่รวมชีวิตจิตใจของชาวภาคอีสาน และก็พี่น้องฝั่งลาวทั่วประเทศ เวลามีงานเทศกาลประจำปีจะมีพุทธศาสนิกชนทั้งสองฝากฝั่งแม่น้ำโขง มานมัสการเป็นแสนๆมีจำนวนไม่น้อยที่มาขอน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของพญานาคทั้งเจ็ดไปกินไปทารักษาโรคไข้เจ็บจนหายเป็นที่เลื่องลือในเรื่องความมหัศจรรย์ บ้างก็มาขอหยูกยาบ้างก็มาขออาบน้ำมนต์ บ้างก็มาขอบูชาพระเครื่องที่พญานาคทั้งเจ็ดปลุกเสก ให้เอาน้ำใสสะอาดใส่เอาผ้าขาวสะอาดหุ้มปากให้แน่น แล้วยกไปตั้งไว้ติดโคนธาตุองค์พระธาตุพนม ภายในกำแพงแก้วเก็บไว้ในที่นั้นอย่างน้อย1 คืน เพื่อให้ท่านเสกคาถาเทวฤทธิ์ วันรุ่งขึ้นก็เอามาใส่หม้อน้ำมนต์ที่อยู่ในกุฏิของท่าน เมื่อใครเป็นอะไรมาก็ขอไป สำหรับไหพระธาตุนี้เมื่อคราวพระธาตุพนมพังทลาย เมื่อปี 2518 ไหน้ำมนต์พระธาตุตั้งอยู่ในบริเวณกำแพงแก้วชั้นที่2ห่างจากองค์พระธาตุพนม3 เมตร อยู่ในท่ามกลางอิฐซึ่งพังทลายมาทับถมอยู่รอบๆไม่ได้รับความเสียหายแม้แต่น้อย ยังคงไว้ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์เช่นเดิม นอกจากการเสกน้ำมนต์รักษาคนไข้แล้วพญานาคเจ้าที่ประทับทรงสามเณร ยังรักษาคนที่ป่วยเป็นนิ่วให้ด้วยโดยการใช้พลังเทวอำนาจสูบนิ่วออกมาให้เห็นกับตาคนป่วยเป็นพันรายหายจากการทรมานโรคนิ่วโดยวิธีนี้ วิธีการรักษาก็คือขั้นแรกจะต้องทำพิธีอัญเชิญพญานาคทั้ง7องค์ ชุมนุมเสียก่อน ต่อจากนั้นสามเณรก็จะเข้าสมาธิจิตติดต่อเข้าเฝ้าพญานาคราชทั้ง7ตอนนี้องค์พญานาคราชองค์ใดองค์หนึ่งจะเข้าประทับทรงร่างสามเณร ท่านพ่อซึ่งเป็นประธานในการประทับทรงนี้ จะให้คนไข้ที่เป็นนิ่วเข้ามานั่งหน้าแท่นพระพุทธรูป บูชาห่างจากสามเณรประมาณ1 วา โดยมีพระผู้เชี่ยวชาญวิปัสสนาธุระอีกรอบหนึ่งนั่งอยู่ห่างๆ หลับตาทำสมาธิคอยตรวจสอบเหตุการณ์ เมื่อพญานาคเข้าประทับทรงสามเณรแล้ว พญานาคจะบอกให้คนไข้หลับตาเพื่อให้ท่านตรวจ หากก้อนนิ่วในท้อง และ โรคหลายภัยต่างๆที่อาจจะแอบแฝงอยู่ ใช้เวลาตรวจประมาณ1 นาทีก็สามารถบอกได้ว่าในท้องมีนิ่วกี่ก้อน จากนั้นก็ให้คนไข้อ้าปากขึ้นสักครู่เดียว พญานาคราชเจ้าจะดูดเอาก้อนนิ่วในท้องออกมาแล้วก็พ่นออกจากปากของสามเณร โดยก้อนนิ่วจะมาเข้าปากสามเณรที่ถูกประทับทรงแล้วจึงพ่นออกมาอีกที ผู้เชี่ยวชาญวิปัสสนาธุระหลับตาทำสมาธิ จิตคอยตรวจสอบเหตุการณ์อยู่ตลอดเวลาว่าขณะที่คนไข้เป็นนิ่วอ้าปากอยู่นั้น มองเห็นกายทิพย์ของมนุษย์ร่างหนึ่งมีขนาดใหญ่โตเท่ากับนิ้วก้อย มีรัศมีสุกเป่งเหมือนประกายดาวบนฟ้าได้ลอยพุ่งออกจากร่างสามเณร เคลื่อนไหลเข้าไปในปากคนไข้แล้วก็กลับออกมาเข้าร่างสามเณรอย่างเดิม จากนั้นก็เห็นสามเณร ค่อนก้อนนิ่วออกจากปาก ต่อมาพญานาคเจ้าได้เข้าประทับทรงทำการรักษาโรคให้ชาวบ้านอย่างพิสดารมหัศจรรย์ นั่นก็คือโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวด้วยการสูบเลือดให้ออกจากร่างคนไข้ พ้นออกมาทางร่างประทับทรง ลงกระโถนแล้วก็เติมเลือดบริสุทธิ์ให้ด้วยสภาวะทิพย์ ปรากฏว่าคนไข้ที่เป็นโรคมะเร็งของเม็ดเลือดขาวด้วยวิธีนี้ หายเป็นปกติมีอายุยืนยาวต่อไปหลายรายเป็นที่เลื่องลือท่านผู้ฟังครับ เหตุการณ์เกี่ยวกับการรักษาหรือการติดต่อของพญานาคท่านขอเพียงน้ำ1ถ้วยลอยด้วยดอกมะลิ จุดธูป7ดอกจะขอพรอะไร ก็จะได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ